สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมพีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บหรือแอปพลิเคชันในการหาเงินทางออนไลน์นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Orson Orson เป็นแอปเกี่ยวกับ การเทรดซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลด้วยบอท เอ ไอ ครับ บอท เอ ไอ สามารถไปสร้างผลกำไร แทนเราได้โดยอัตโนมัติ บอท เอ ไอ จะทำการซื้อหุ้นหรือว่าเหรียญที่อยู่ในตลาดที่มีราคาต่ำเพื่อนำมาขายในราคาที่สูง เพราะฉะนั้นระบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะลงทุน แต่ไม่มีความรู้ทางด้านการตลาดหรือว่าการเทรดมาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสมัครลงทะเบียนแล้วก็แนะนำการใช้งานเบื้องต้นแบบง่ายๆกันครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะครับ กดที่ลูกศรที่อยู่ทางขวานะครับ ชิดจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ใต้คลิปนะครับ กดครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กดสมัครที่ลิงก์นี้เลยครับ กดตรงนี้เข้าไปก็ จะเข้าไปสู่หน้าเว็บของออสันนะครับ ประมาณนี้ครับ ลงทะเบียนเปิดบัญชีใน สามสิบ วินาทีนะครับ กรุณาป้อนชื่อจะป้อนชื่อเล่นชื่อจริง หรือตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ อ่า ผมจะตั้งว่า พี บี เลน ศูนย์หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยผมจะขอเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมใส่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดรับรหัสยืนยันได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นึงครับ เอส เอ็ม เอส จะเข้ามานะครับ หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ก็นำรหัส โอ ที พี ตรงนั้นนะครับ มาใส่นะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการตั้งรหัสนะครับ ก็ป้อนรหัสไปครับ จะตั้งว่าอะไรก็ได้ครับ หลังจากตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะมีให้ยืนยันรหัสผ่านก็คือใส่รหัส ที่อยู่ด้านบนนะครับ เราตั้งไปว่าอะไรก็มาใส่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการยืนยันรหัสนะครับ ก็อย่าลืม <laughs> อย่าลืมรหัสตัวเองนะครับ แล้วก็รหัสคำเชิญตรงนี้นะครับ สามารถกรอกได้ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมที่กดเข้ามาจากลิงก์ตรงนั้นในใต้คลิปใน YouTube นะครับ ก็จะมันจะใส่ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ หลังจากกดลงทะเบียนไปเรียบร้อยครับ มันจะเด้งมาด้าน หน้านี้นะครับ ออสันเทคโนโลยีจะมาเปลี่ยนชีวิตเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับ ที่เราลงทะเบียนไปเมื่อกี้ แล้วก็ใส่รหัส ที่เรายืนยันไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับเรียนลูกค้าที่เคารพ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดกากบาทไป หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าเว็บออสันเนาะ อ่ะเราจะมาถึงขั้นตอนการแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ พอเข้ามาปุ๊บแบบนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ มาที่สวัสดิการสำหรับมือใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายศูนย์บาทนะครับ ก็คือ เขาจะลงทุนให้เราครับ เราไม่ต้องเสียเงินลงทุนเองนะครับ ในสำหรับมือใหม่เนาะ เนี่ยครับ กดไปเลยครับ เริ่มการลงทุนครั้งแรก ปั๊บชำระเงินเนี่ยครับศูนย์บาทนะครับ แล้วก็ราคาเปิดใช้งานบอทอยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเสียเงินตรงนี้เพราะเขาจะออกให้เรานะครับออกให้เราทั้งหมดนะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับ ก็กดไปครับชำระเงินศูนย์บาทปั๊บ นี่ครับขึ้นซื้อสำเร็จตรงนี้แล้วนะครับ ก็มาที่มุมขวาล่างครับ รูปตรงนี้เหมือนเป็นรูปคนนะก็เป็นบัญชีของเรานะครับ มาตรงที่บัญชีทรัพย์สิน นะครับ บัญชีทรัพย์สิน โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ไปที่รายการบอทของฉันนะครับ เนี่ยครับก็จะมีบอทหมายเลขศูนย์อยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้งาน แล้วก็เริ่มสตาร์ทได้ทันทีเลยนะครับ หลังจากกดสตาร์ทไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับกำลังซื้อขายอัจฉริยะ ก็คือบอท เอ ไอ นะจะทำการไป เทรดไปซื้อขายหุ้นในตลาดให้เรานะครับ แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่รอผลกำไรแค่นั้นเองครับ ซึ่งบอทแต่ละตัวเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ หลังจากครบเนี่ยเราก็คือเราต้องต่ออายุของมันนะครับสำหรับบอทหมายเลขศูนย์ก็คงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าราคาบอทอยู่ที่ ศูนย์นะครับศูนย์ดอลลาร์ศูนย์บาทนะครับ ก็คือหลังจาก สามสิบ วันแล้วก็ต่อใช้งานใหม่ได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้มี อีกอย่างที่ท่านผู้ชมต้องรู้นะครับบอทมันมีห้าตัวนะครับ มันมีบอทหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขห้าครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะทำกำไรให้เราได้ต่างกันนะครับสำหรับบอทศูนย์บาทเนี่ย บอทฟรีของเรานะครับ จะทำการ สร้างผลกำไรให้เรานะครับ ต่อวันอยู่ที่ประมาณห้าบาท ต่อเดือนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต่อปีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับ บอทแต่ละตัวเนี่ย มีราคาเท่าไหร่ครับ ราคาซื้อบอทราคาเปิดบอท นะครับกำไรต่อวันต่อเดือนต่อปี ผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาบอกวิธีการเติมเงินนะครับ เพื่อซื้อบอทนะครับ ก่อนอื่นมาที่บัญชีทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชีธนาคารของฉันนะครับ เพื่อผูก บัตรบัญชีธนาคารของเรานะครับเนี่ยครับกดไปที่เพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ติ๊กไปที่บัตรธนาคารแล้วก็กำหนด ใส่ชื่อธนาคารของท่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลหมายเลขบัญชี หมายเหตุจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันก็เป็นการผูกบัตรเรียบร้อยนะครับ หลังจากผูกบัตรเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะมาที่บริการด่วนแล้วก็เติมเงินนะครับ ใส่จำนวนเงินครับ ผมจะ เติมเงินไปสัก หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับ ประมาณ สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เลือกกสิกรไทยนะครับ ทำไมต้องเลือกกสิกรไทย เพราะว่านี่เป็น <laughs> บัญชีของเจ้าของเว็บนะครับเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บยืนยันการเติมครับเนี่ยก็จะขึ้น หมายเลขบัญชีของเจ้าของเว็บนะครับ คัดลอกหมายเลขบัญชีแล้วเราก็โอนเงินให้เขานะครับ ไปที่แอปธนาคารของท่านนะครับ แล้วก็โอนเงินให้เขานะครับ ชื่อนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับต้อง อ่าบันทึกสลิปนะครับ แล้วก็มาใส่ในช่องอ่าตรงนี้นะตรงเป็นรูปกล้องนะครับเขาจะให้ใส่เนาะแนบไปนะครับ เป็นการอัปโหลดภาพสลิปนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราโอนแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเงินเขาจะเติมเงินเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ หลังจากโอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำให้แคปภาพไว้จะดีกว่านะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราแนบรูปสลิปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกและส่งได้เลยครับ ตอนนี้ก็เงินเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามา สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าหากใครมีปัญหานะครับ แบบ เงินไม่เข้าบัญชีนะครับ แบบรอนานแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับ ก็สามารถติดต่อตรงนี้ได้ครับเนี่ยรูปเห็นรูปหูฟังตรงนี้ครับ กดคลิกไปเพื่อติดต่อพนักงานนะครับของทางเว็บไซต์นะครับ ทีนี้เราไปที่หน้าแรกของเรากันนะครับ เพื่อซื้อบอทนะครับ บอทตัวแรกที่ผมจะซื้อนะก็คือบอท No one นะครับ ก็คือบอทหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ราคาเปิดบอทอยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ราคาเปิดใช้งานอยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์ ไอ้สามสิบ ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ราคาเปิดใช้งานบอทนะเอ่อพอถึง สามสิบ วันเนี่ย เราจะได้คืนนะครับ ไอ้สามสิบ ดอลลาร์ตรงนี้มันจะเด้งเข้าบัญชีเราเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดไปที่ซื้อบอทกันเลยนะครับ นี่ครับชำระเงิน สอง ดอลลาร์นะครับ โอเค กดไป ตอนนี้ก็ซื้อบอทสำเร็จแล้วนะครับ พอมันขึ้นว่าซื้อบอทสำเร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่บัญชีทรัพย์สินของเรานะครับ แล้วก็มาที่รายการบอทของฉันนะครับ เนี่ยครับบอทหมายเลขหนึ่งของเรานะครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะสตาร์ทครับให้มันทำงานนะครับ เพื่อหาหาผลกำไรให้เรานะครับ ก็เปิดใช้งานบอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็แค่รอ รอเฉยๆครับ เนี่ยรอให้ครบ สามสิบ วันให้มันทำผลกำไรให้เรานะครับ เนี่ยครับ สามสิบ ดอลลาร์ของเราก็จะหายไปแล้วนะ ก็คือเป็นค่าเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็จะกลับมาแล้ว สามสิบ ดอลลาร์จะกลับคืนมาให้เรานะครับ ฟังดีๆนะครับ จะกลับคืนมาให้เราพร้อมผลกำไรนะครับ หลังจากครบ สามสิบ วัน หรือ ถ้าแบบอ่าไม่อยากรอ สามารถกด อ่าหยุดชั่วคราวได้นะครับ พอหยุดชั่วคราวเรียบร้อย เงินก็จะกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะบอกว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ ก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะลงทุนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Cat gone crazy, fight like a warrior, seize the day. Rise up and face the demon. Rise up and face your fear. Rise up.